สวัสดีครับผม MR.B นะครับและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของสัตว์นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่พวกสัตว์เหล่านี้เนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากมนุษย์และปล่อยพวกมันเป็นอิสระไปดูกันว่าพวกมันจะดีใจขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม รถเทรลเลอร์ยักษ์เหล่านี้นะครับขนอะไรมาต้องดูเพราะนี่คือการปล่อยนกครั้งเดียวเป็นล้านตัวคืนสู่ธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมดูฮะพวกมันบินออกไปเหมือนกับพายุลูกใหญ่เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูยากจริงๆนะฮะ คนกลุ่มนี้นะครับได้ช่วยเหลือน้องแมวน้ำจากพายุหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บมันเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็นำมันมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ลูกสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับเฝ้ารอการกลับคืนสู่ธรรมชาติ แมวป่าได้รับการรักษาเสร็จก็นำมันมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่เดิม มาดูการปล่อยลิงน้อยคืนสู่ธรรมชาตินะฮะแม่แต่ละตัวนี้ดีใจกันใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม เต่าตัวนี้นะครับได้รับการรักษาการบาดเจ็บและถูกปล่อยคืนสู่ท้องทะเลให้เป็นอิสระต่อไป หมาป่าก็เช่นเดียวกันนะครับ สิงโตเจ้าป่าบาดเจ็บมารักษาหายแล้วก็นำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเช่นเดิม อินทรีที่น่าสงสารนะครับได้กลับเป็นอิสระอีกแล้ว กวางน้อยดวงซวยนะครับตกลงไปในหลุมได้ยังไงไม่รู้แต่โชคยังดีนะครับมีคนช่วยเหลือมันเอาไว้ เสือดาวเองก็เช่นเดียวกันนะครับปล่อยปุ๊บเนี่ยวิ่งปั๊บเลยทีเดียว นกยุงก็อยากเป็นอิสระเหมือนเขาเช่นเดียวกัน ชายคนนี้นะครับได้ปล่อยนกพิราบที่ช่วยเลี้ยงมาคืนสู่ธรรมชาติต่อไปแต่ก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย จ๊ะเอ๋เจ้ากวางน้อยเจ้าได้เป็นอิสระแล้วนะออกมาเลย เสือดาวนะครับถูกปล่อยครั้งแรกหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บมาเป็นเดือน เจ้าลิงตัวนี้เป็นวันที่มันต้องจากพวกเขาไปแล้ว หลังจากได้เข้าช่วยเหลือการบาดเจ็บจนหายดี และมันนะครับก็สวมกอดพวกเขาก่อนไปซะด้วยสิ เรียกได้ว่าน่ารักที่สุดเลย สุนัขป่าที่โดนกับดักของพรานนั้นได้รับการช่วยเหลือจากชายคนนี้ให้เป็นอิสระต่อไป ขนาดวาฬตัวโตยังต้องได้รับการช่วยเหลือเพราะมีแหอวนของชาวประมงเนี่ยพันอยู่ หมีดำที่อยากคืนสู่ธรรมชาติหลังจากได้รับการช่วยเหลือหลังบาดเจ็บนะครับคุณผู้ชมมันวิ่งเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วเลยฮิปโปตัวโตนั้นพลัดหลงฝูงไปในหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับและนำมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป อีแร้งตัวโตตัวนี้นะครับได้ออกมาสยายปีกอันกว้างใหญ่ของมันและพร้อมที่จะโบยบินต่อไปแล้ว นี่คือการเคลื่อนย้ายของหมีขาวตัวใหญ่นะครับคุณผู้ชมกลับคืนสู่ธรรมชาติด้วยเฮลิคอปเตอร์นะครับเรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูยากจริงๆการปล่อยแรดตัวใหญ่นั้นนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เสือตัวนี้นะครับถูกปล่อยแล้วมันกระโดดลงน้ำไปไม่รู้ว่าคนตั้งใจปล่อยลงน้ำหรือเปล่านะครับหรือว่ามันหลุดเองถึงได้กระโดดลงน้ำไปแบบนั้นแต่โชคยังดีนะครับว่าเสือนั้นว่ายน้ำเป็นจนขึ้นฝั่งได้อย่างสะดวกสบายและเข้าป่าไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เต่าหลายร้อยตัวนะครับที่แม่ให้กำเนิดมาถูกปล่อยลงสู่ท้องทะเลให้เป็นอิสระต่อไป ม้าป่าอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมคราวนี้เนี่ยมันถูกปล่อยพร้อมกันเป็นฝูงเลยทีเดียว ลูกนกแพนกวินหลายสิบตัวนะครับถูกนำมาปล่อยคืนสู่ท้องทะเลธรรมชาติเรียกได้ว่าแต่ละตัวนั้นน่ารักมากจริงๆ และต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องราวของปลาปลากระเป้านะครับที่มีเบ็ดติดปากอยู่ที่ว่ายเข้ามาขอความช่วยเหลือจากมนุษย์แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะครับและนี่คือภาพสุดประทับใจเมื่อปลาปลากระเป้าตัวหนึ่งนะครับมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ที่ปากเข้ามาขอความช่วยเหลือจากนักประดาน้ำซึ่งการกระทำเล็กๆน้อยๆของมนุษย์เนี่ยได้ช่วยเหลือหนึ่งชีวิตให้รอดจากความตายโดยเขาไม่ลังเลเลยนะครับที่จะช่วยเหลือโดยนักประดาน้ำคนนี้เนี่ยเห็นปลาปลากระเป้าตัวนี้นะครับว่ายน้ำเข้ามาขอความช่วยเหลือเขาจึงค่อยๆกล่อมมันให้สงบด้วยการลูบตัวมันเบาๆและเคลื่อนที่ไปตามปลาปลากระเป้าอย่างช้าๆจนเมื่อมันหยุดนะครับเขาจึงค่อยๆเอาเบ็ดออกจากปากของมันได้หลังจากนั้นเนี่ยปลาตัวนี้นะครับก็ว่ายน้ำจากไป แต่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าปลาตัวนี้จะรอดหรือไม่หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากนักประดาน้ำในวันนั้นถ้าเบ็ดยังคงติดในปากมันอยู่ก็มีแต่จะทำให้มันเนี่ยเจ็บปวดทรมานและอ่อนแรงลงเรื่อยๆแน่นอนและนี่นะครับถือเป็นตัวอย่างของความรักของมนุษย์ที่ช่วยเหลือสัตว์เจ็บป่วยและก่อให้เกิดความมหัศจรรย์ขึ้นมาเพราะการกระทำเล็กๆน้อยๆนะครับอาจส่งผลอย่างยิ่งใหญ่ต่อชีวิตของสัตว์ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะฮะ และต่อไปนะครับเป็นภาพสุดประทับใจที่ผู้สื่อข่าวประจำพื้นที่นะครับจังหวัดชลบุรีในประเทศไทยของเรานะครับโดยผู้ช่วยเหลือเนี่ยน่าจะเป็นเรือของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาตกปลาชาวมาเลเซียที่ให้ความช่วยเหลือลูกฉลามวาฬตัวหนึ่งนะครับที่นำร่างที่ถูกเชือกอวนรัดระหว่างครีบและลำตัวมันว่ายน้ำเข้ามาหาเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชมโดยลูกเรือลำดังกล่าวนะครับได้ช่วยกันใช้ไม้ตะขอเกี่ยวไปที่เชือกอวนก่อนใช้มีดตัดจนขาดออกและลูกฉลามวาฬนะครับน่ารักมากๆเลยและมันก็ได้แสดงความขอบคุณนะครับก่อนที่มันจะมุดลงใต้ทะเลต่อไปมีการโบกไม้โบกมืออำลากันด้วยเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยระหว่างคนกับลูกฉลามวาฬนะครับแห่งท้องทะเลตัวนี้จริงๆ มาดูฉลามน้อยขอความช่วยเหลือกันบ้างนะครับหลังจากมันเนี่ยถูกมือดีนะครับเอามีดปักกลางหัวก่อนมันจะว่ายน้ำเข้าไปใกล้กับนักประดาน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยดึงมีดออกให้โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นที่เกาะเคแมนหลังเบนจอห์นสันนะครับนักประดาน้ำรายหนึ่งได้นำนักท่องเที่ยวไปสู่บรรยากาศที่สวยงามในท้องทะเลก่อนที่เขานะครับจะไปเจอกับฉลามที่มีความยาวประมาณ90เซนติเมตรมีมีดปักอยู่กลางหัวและว่ายน้ำเข้ามาหากลุ่มของพวกเขาก่อนที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับเกิดอาการแตกตื่นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเบนสังเกตว่าเจ้าฉลามตัวนี้นะครับเป็นฉลามพยาบาลซึ่งไม่ดุร้ายและมันแค่ว่ายน้ำเข้ามาขอความช่วยเหลือให้ดึงสิ่งแปลกปลอมบนหัวของมันออกแค่นั้นเบนจึงค่อยๆดำลงไปดึงมีดเล่มดังกล่าวออกมาและจะเห็นได้นะครับว่าบาดแผลของฉลามโชคร้ายตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวและน่าจะสร้างความเจ็บปวดให้กับมันมาเป็นเวลายาวนานก่อนจะมาเจอกลุ่มของเบนนะครับได้เข้าช่วยเหลือมันนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และทั้งหมดนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดในคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยหรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ